มันต้องปรับไหมครับกับยุคสมัยแนวทางเห็นอาจารย์พยายามมากที่จะ มีกิจกรรมหรือว่าออกแบบแนวทางแนวใหม่ของการเรียนรู้แบบนี้เกิดขึ้นในทุกมหาลัยหรือเปล่าหรือว่า เฉพาะมหาลัยพะเยาครับ
ทุกๆสถาบัน ทุกๆศาสตร์สาขาวิชา
ครับ
มีความจำเป็นที่ต้องกลับมาทบทวนตัวเอง ว่าตั้งสถาบันการศึกษา ขึ้นมาเพื่ออะไร เราไม่ใช่โรงงานผลิตปริญญา
สังคมกับกฎหมาย สังคมกับการเปลี่ยนแปลง ในยุคปัจจุบัน สังคมกับความวุ่นวายโกลาหลต่างๆ สังคมกับกติกาที่อยู่ร่วมกัน ทุกวันนี้นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร แล้วก็มันมีนัยยะสำคัญด้านไหนบ้าง ที่ทำให้นักวิชาการด้านกฎหมายก็ดี ผู้ที่กำลังศึกษาเล่าเรียนด้านกฎหมายก็ดี ได้หันมาทบทวนหรือ ได้หันมาพัฒนากลไก ด้านกฎหมายเพื่อให้ คนในสังคมอยู่ร่วมกันได้ ปรากฏการณ์หนึ่งก็คือเรื่องของคนรุ่นใหม่ที่มาสนใจ เรียนด้านกฎหมายในมหาวิทยาลัยก็ดีนะครับหรือในแขนงต่างๆก็ดีก็เริ่มสนใจเรื่องกฎหมาย คณะนิติศาสตร์มหาลัยพะเยา มา มีผู้บริหาร ที่กำลังจะพยายามปรับ นะครับแนวทางการเรียนการสอนก็ดีหรือวิชาการด้านกฎหมายก็ดีทั้งเรื่องของการรับใช้ชุมชน ทั้งเรื่องของวิชาชีพที่นักกฎหมายต่างๆ ต้องมาเรียนรู้ที่นี่ และดูเหมือนว่ามีเสน่ห์มากๆนะครับมีคนมาเรียนและก็มีกิจกรรมกับชุมชนกับคนที่ สนใจด้านกฎหมาย คณบดี คณะนิติศาสตร์พะเยามหาลัยพะเยา เปิดใจให้ผมหน่อยสิว่าทำไมนิติศาสตร์พะเยาถึงมีเสน่ห์หรือว่ามันเป็นปรากฏการณ์ทางสังคม ที่หันมาสนใจเรื่องกฎหมายครับ
ครับขอบคุณพี่ชัยวัฒน์มากนะครับ
ครับ
กับการถามคำถามที่ผมคิดว่า เป็นคำถามที่สังคมเองเนี่ยนะครับต้องหันกลับมามองนะครับ ผมจะพูดในมุมของ อาจารย์คนหนึ่ง
ครับ
พูดในมุมของผู้บริหารคนหนึ่ง
ครับ
และ พูดในฐานะคนคนหนึ่ง
ครับ
ที่เป็นส่วนหนึ่งในสังคม
ครับ
ไม่ว่าจะพูดในฐานะไหนนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าคำถามเริ่มต้นที่พี่ชัยวัฒน์พูดถึงเนี่ย
ครับ
มันน่าสนใจตรงที่ว่า ความวุ่นวาย กติกา
ครับ
แล้วก็มีคำว่ากฎหมาย
ครับ
นะครับแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่นะครับ พี่ชัยวัฒน์เกริ่นมาแต่ต้นคือคำว่าสังคม
ครับ
หรือว่าชุมชน
ครับ
นะครับ ผมว่า เราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ก่อน
ครับ
นะครับว่าที่ใดมีสังคม คือมีคนอยู่ร่วมกัน
ครับ
คนอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งคนรวมกันเป็นครอบครัวหลายๆครอบครัวก็เป็นชุมชน
ครับ
หลายๆชุมชนก็เป็นสังคม
ครับ
และที่ใดมีสังคม ที่นั่นมีความวุ่นวายครับ
ครับ
และ จำเป็นอย่างยิ่งต้องมีสิ่งที่สังคมนั้นนำมาเป็นเครื่องมือในการแก้ไขความวุ่นวายหรือความขัดแย้งนั้น
ครับ
สิ่งนั้นถูกเรียกนะครับและรู้จักกันในปัจจุบันว่ากฎหมาย
ครับ
อันนี้คือจุดเริ่มต้นก่อน
ครับ
นะครับแล้วผมก็อยากจะ ตอบคำถามของพี่ชัยวัฒน์เนาะครับว่าก่อนที่จะมาพูดถึงมหาวิทยาลัยพะเยาเนี่ย
ครับ อืม
ผมคิดว่าไม่ใช่คนรุ่นใหม่เท่านั้นครับ ตอนนี้ปรากฏการณ์ที่น่าสนใจนะครับจากสถิตินะครับ
ครับ
4-5 ปีที่ผ่านมา จำนวนเด็กเกิดใหม่เนี่ยลดลงเยอะ
ครับ
แต่เด็กที่เข้าเรียนในสาขานิติศาสตร์ไม่ได้ลดนะครับ
อืม
ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
จริงๆสถิติที่เป็นทางการเลยเนี่ยของนะครับ
ครับ
สำนักของ มหาวิทยาลัยนะครับทั่วประเทศนะครับที่ทาง
ครับครับ
กระทรวงอุดมศึกษาและวิทยาศาสตร์เนี่ยได้รวบรวมไว้เนี่ยเมื่อปี
ครับ
57 ของปีนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดเผยมาเนี่ย
ครับ ครับครับ
100,000 เกือบ 150,000 คนนะครับที่เรียนนิติศาสตร์
ด้านกฎหมายด้านวิชาการด้านนี้โอ้โฮ
ถูกต้องครับ ครับแค่สาขานิติศาสตร์อย่างเดียวแต่อันดับหนึ่งคือสาขาบริหาร
ครับ ครับ
แต่มันรวมหลายหลายสาขา
หลายสาขาอา
อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ ชี้ให้เห็นและไม่ใช่แค่คนรุ่นใหม่
ครับ
คนที่จบปริญญาตรีแล้ว
ครับ
จบปริญญาโทมาแล้ว
ครับ
ก็ยังมาเรียนนิติศาสตร์
อ๋อ
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่นะครับเดี๋ยวเราจะหาคำตอบกัน
ครับครับ ครับครับ
ว่าทำไม
ครับ
นะครับอันนี้ก่อนที่จะมาพูดว่าแล้วมหาวิทยาลัยนะครับต้องขอบคุณนะครับที่ว่า
<chuckles> เออ
มหาวิทยาลัยพะเยามีเสน่ห์อะไรนะครับแต่ว่าผมอยากเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่าที่ใดมีสังคมที่นั่นมีกฎหมาย
ครับๆครับครับ ครับ
นะครับเพราะวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของกฎหมายไม่ใช่เครื่องมือในการควบคุมสังคมนะครับ
ครับ
แต่เป็น กลไกที่จะรักษาไว้ซึ่งนะครับสิทธิเสรีภาพ ไม่ให้ผู้ที่มีอำนาจนะครับใช้อำนาจโดยอำเภอใจ
อาจารย์กำลังจะบอกว่าถ้าใครมีกฎหมายเนี่ยมันเหมือนมีอาวุธ มีเครื่องเกราะป้องกันตัวเอง และดูเหมือนว่าที่จำเป็นต้องมีปืนมีอาวุธมีเครื่องมือที่ป้องกันตัวเองเพราะว่าถูกรังแก หรือว่ามีความเหลื่อมล้ำในสังคมมันเป็นตัวชี้วัดตัวนี้ด้วยหรือเปล่าครับ
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับ
ครับ
กฎหมายที่ถูกสร้างขึ้นมา
อืม
หลายครั้งถูกผู้มีอำนาจ
อืม
นะครับ กำหนดขึ้นมาเพื่อจะควบคุมคน
ครับ
หรือสร้างกติกาที่ตัวเองเนี่ยนะครับคิดว่านะครับ กติกาแบบนี้นะครับสามารถที่จะควบคุมนะครับประชาชน
ฮะ อืม ครับ
พลเมือง
ครับ
ในการดูแลของตัวเองได้
ครับ
อันนั้นคือยุคสมัยที่เรามองว่านะครับ คำสั่งที่ออกไป
อืม
คนที่มีอำนาจคนที่ถือปืน
อืม
สามารถออกคำสั่งใดๆออกมาแล้วคนต้องปฏิบัติ
อืม ครับ
ถ้าไม่ปฏิบัติก็จะถูกลงโทษ
ครับ อืม
แต่ในความเป็นจริงนะครับ
อืม
ผมอยากให้ทุกท่านเข้าใจสมัยว่า
อืม
ยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไป
อืม
กฎหมายที่ออกมานะครับไม่ใช่ออกมาเพื่อจำกัดสิทธิ์หรือเสรีภาพของคน
อืม อืม ครับ
กฎหมายที่ออกมาควรจะเป็นกฎหมายที่เข้ามาผดุงและคุ้มครองสิทธิ์
ครับ
แต่
อืม
นะครับการเอากฎหมายไปบังคับใช้
อืมอืม
นั่นคือคนครับ
อืม
บางทีกฎหมายมันดีนะ
อืม
มันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการตีความ ถ้อยคำตัวอักษรนะครับและเจตนารมณ์นะครับว่าออกกฎหมายมาทำไมแต่ที่เราเจอปัญหาทุกวันนี้และเรามีมุมมองนะครับในแง่ลบ นะครับกับคำว่ากฎหมายหรือนักกฎหมาย
ครับ
หรือผู้ใช้บังคับกฎหมายเนี่ย
ครับ
เพราะ เป็นการใช้กฎหมายที่อยู่บนพื้นฐานที่ไม่ได้ยึดหลักอันสำคัญ
อืม
คือหลัก rule of law
ครับอืม
ซึ่งเราแปลเป็นภาษาไทยว่าหลักนิติธรรม
ครับ
นะเดี๋ยวเราจะได้ขยายผลต่อนะครับว่ามันคืออะไรครับ
ครับครับ แต่หลายคนก็ยัง สงสัยอยู่ดีว่าบางทีก็รู้สึกว่าถูกกระทำนะแล้วก็ถูกกฎหมายมาบดมาขยี้ตัวเองก็เลยคิดว่า กฎหมายนี่ มันถูกเขียนด้วยคนที่มีอำนาจมีทุนที่จะมา กำจัดสิทธิ์ของคนที่ด้อยกว่าอันนี้มันยังคงมีความคิดแบบนี้เหมือนผมหรือเปล่าอาจารย์
โอ้ผมว่ามีแน่นอนครับ
ครับ
แม้แต่ตัวผมเองซึ่งเป็นนักวิชาการ
ครับ
เราก็จะเห็นกลไกในการตรากฎหมาย
อืม
ที่ไม่ได้ยึดโยงกับประชาชน
ครับอืม
ซึ่งแบบนี้นะครับมันก็เป็นปัญหา
อืม
นะครับว่าที่มา และการมีส่วนร่วม
ครับ
นะครับของผู้ที่จะถูกกฎหมายนั้นมาบังคับใช้เนี่ย
ครับ
เขามีส่วนมากน้อยแค่ไหน
ครับ
เราอาจจะย้อนกลับไปและนึกถึงว่าในประเทศไทยเองแล้วเนี่ยเรามีกฎหมายอะไรที่ประชาชนเนี่ยร่วมลงชื่อแล้วออกกันบ้าง
อืม
กฎหมายที่พรรคการเมืองออกมาเนี่ย
ครับ
มีเป้าหมายเพื่อนะครับ ประชาชนอย่างแท้จริงไหม
คือโดยทั่วไปคือการจัดตรากฎหมายออกกฎหมายมาสักหนึ่งฉบับเนี่ยมันจะต้องมีเหตุมีผล มีสิ่งที่จะต้องไป ใช้ประโยชน์ของมัน
ใช่ครับอันนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่าเจตนารมณ์ของกฎหมาย
อ่า ครับ ครับ
ว่าออกกฎหมายเพื่ออะไร
ครับแต่พอในทางปฏิบัติ
นะครับ
มันอาจจะเรื่องของคนที่บังคับใช้หรือ เหตุผลอื่นที่ทำให้กฎหมายนั้นถูกบิดเบือน บิดพลิ้วไปซึ่งก็เกิดขึ้น มาตลอดก็เลยทำให้คน ที่ถูก <laughs> กฎหมายลงโทษหรือไม่ได้รับความเป็นธรรมเนี่ยต้องออกมา เรียนรู้หรือเปล่า
เป็นเหตุ
เป็นเครื่องมือหนึ่งหรือเป็นเกราะอย่างที่ผมบอกอ่ะเป็นอาวุธชิ้นหนึ่งเป็น item อย่างหนึ่งเป็น skill อย่างหนึ่งที่ต้องมี แม้จะจบมาปริญญาตรีปริญญาโทแล้วเนี่ยแหมจบมาเป็นหมอแม้แต่เป็นบางคนเป็นหมอก็ยังมาเรียนเนาะเป็นอื่นๆอาชีพอื่นๆก็ต้องมีกฎหมายไว้อันนี้ มันเป็น skill หนึ่งหรือว่ามันเป็นทักษะหนึ่งหรือว่าเป็นอะไรที่ทุกคนต้องมีด้วยใช่ไหมครับ
ผมว่าอันนี้เราเริ่มวิเคราะห์แล้วนะครับซึ่งผมมองว่านะครับเมื่อก่อนเวลาเราส่งลูกหลานมาเรียนเนี่ยเราบอกว่าเรียนสาขานี้ไปจบไปทำงานอะไร
ฮะฮะ ครับ ฮะ
เมื่อก่อนเป้าหมายการ เรียนในระดับอุดมศึกษาเนี่ยมองถึงเรื่องการทำงาน
งาน
แต่เราก็ยังไม่ได้ปฏิเสธเรื่องนี้นะครับว่าปัจจัยหลักของการที่จะเลือกนะครับ
ครับ
เรียนสาขาใดสาขาหนึ่ง
ครับ
เจาะจงมาที่นิติศาสตร์เนี่ยทำไมถึงเลือกนิติศาสตร์ แน่นอนครับ ปัจจัยหลักก็คือในเรื่องของการที่โอกาสในการเข้าสู่นะครับตลาดแรงงาน
ครับ
เราคงไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าไม่มีสาขาไหนอาชีพไหนที่ไม่เกี่ยวกฎหมายเลย
คือยังไงก็ต้องเกี่ยวข้องกับ
ยังไงก็ยังมีปัจจัยนี้อยู่นะครับส่วนที่เราวิเคราะห์กันเมื่อกี้ว่าสังคมมันวุ่นวาย
ฮะ
กฎหมายเยอะมาก ผู้ใช้บังคับกฎหมาย
ครับ
ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือเอ๊ะถ้าเราจะป้องกันตัวเองเนี่ย
ครับ
เราต้องเรียนรู้กฎหมายนะ
ครับอืม
มันเลยทำให้หลายคนเนี่ยนะครับหันมาสนใจเขาไม่ได้อาจจะไม่ได้สนใจเรียนกฎหมายเพื่อเอาไปทำงานแต่เรา นะครับปฏิเสธไม่ได้ว่า ตั้งแต่ก่อนเกิดอะจนถึงหลังเราตายด้วยซ้ำ
ครับ อ่าอ่า
นะครับไม่มีช่วงไหนนะครับที่จะไม่เกี่ยวกับกฎหมายที่ผมบอกว่าก่อนเกิดเนี่ย
ครับ ฮะ
ก็ยังเถียงกันเลยว่าเด็กที่จะคลอดออกมาเนี่ย
ฮะ
ตกลงเป็นลูกใคร
ครับ
แล้วเด็กคนนี้ควรได้รับสิทธิและก็การดูแลนะครับการรับรองบุตรไหม
อืม
ขนาดเสียชีวิตไปแล้วก็ยังถกเถียงกันเรื่องของอะไรครับทรัพย์มรดก
ฮะ
ใช่ไหมครับการคุ้มครองคนที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับหรือทายาท
ครับ
สิ่งเหล่านี้แหละครับสะท้อนให้เห็นเลยนะครับว่ากฎหมายเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น
ครับ
ดังนั้นการเรียนรู้กฎหมายเป็นสิ่งที่จำเป็น
เป็นปัจจัยหนึ่งในชีวิตของมนุษย์ละ
ครับผม ใช่ครับ
ที่จะอยู่ร่วมกันอยู่กับร่วมกับคนอื่นทีนี้มันก็เลยมา
ครับ
สู่ วิชาการหรือการเรียนรู้ด้านกฎหมายซึ่งอาจจะไม่อยู่ในระบบมหาลัยก็ได้หลายคนอาจจะเรียนรู้ด้วยตัวเองหรือทำอย่างอื่นแต่แน่นอนที่สุดถ้ามาที่สถาบันการศึกษาในประเทศไทย100,000กว่าๆนี่ก็คือเยอะมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ครับ
แล้วในส่วนของมหาลัยพะเยาเนี่ย มันต้องปรับไหมครับปรับยุคสมัยแนวทางเห็นอาจารย์พยายามมากที่จะ มีกิจกรรมหรือว่าออกแบบแนวทางที่จะให้นิสิต ได้เรียนรู้เหมือนนักกฎหมายในยุคใหม่อ่ะให้มันมีแบบ มินิมอลบ้างมีสไตล์ชีวิต เหมือนแบบเนี้ยเหมือนมีสตูดิโอมีอะไรที่นักกฎหมายต้องไปอยู่ร่วมกับคนอื่นแล้วเรียนรู้กับคนอื่นให้สอดคล้องกันแนวทางแนวใหม่ของการเรียนรู้แบบนี้เกิดขึ้นในทุกมหาลัยหรือเปล่าหรือว่า เฉพาะมหาลัยพะเยาครับ
ผมเชื่อว่านะครับ ทุกๆสถาบัน ทุกๆศาสตร์สาขาวิชา
ครับ
มีความจำเป็นที่ต้องกลับมาทบทวนตัวเอง ว่าตั้งสถาบันการศึกษา ขึ้นมาเพื่ออะไร เราไม่ใช่โรงงานผลิตปริญญา
ครับอืม
นะถ้าจะขายจุดเด่นจุด นะครับน่าสนใจ คือมหาวิทยาลัยหรือสาขาวิชานั้นๆเนี่ย
อืม
จัดการเรียนการสอนแล้วมันทำให้สังคมเนี่ย นะครับพัฒนาขึ้นไหม
อืมอืม
อันนี้คือผมคิดว่านะครับไม่น่าจะเป็นเพียงแค่ที่พะเยาคิด
อืม
แต่ที่เรานะครับไม่ได้คิด อย่างเดียว
อืม
เราพยายามลงมือทำเพื่อให้เป็นรูปธรรม
ครับ ครับ
ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นอยู่ก็คือกฎหมายในประเทศไทยมันเยอะมาก
อืม
แล้วทำไมสังคมไทยเราเนี่ย
อืม
หรือแม้แต่สังคมโลกเองมันก็ยังวุ่นวาย
ครับ
หรือบางครั้งการมีกฎหมายเยอะๆเองเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำนะครับหรือเป็นเครื่องมือนะครับ
ครับ
หรือตัวตอบโจทย์ว่าสังคมมันจะดีขึ้น
ฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ภาควิชาการ ซึ่งเป็นส่วนที่ผลิตคนนะครับผลิตหรือสร้างนักกฎหมายออกไป
ครับ ครับครับ
ก็อาจจะเป็นนะครับต้นตอของปัญหาอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืมอืม
ดังนั้นต้องหันกลับมาทบทวนนะครับแล้วก็ ที่มหาวิทยาลัยพะเยานะครับ โดยพื้นฐาน
อืม
การจัดตั้งมหาวิทยาลัยอันนี้มีความชัดเจนคือเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อชุมชน
ครับครับ
เรากำหนดหมุดหมายของตัวเองเป็นมหาวิทยาลัยในกลุ่มที่3 นะครับเน้นการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น
ครับ ครับครับ
และไม่ได้ละทิ้งการนะครับยกระดับสู่สากล
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือกฎหมายก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่จะยกระดับคุณภาพชีวิต
ครับ
ของคนในชุมชนสังคม
ครับ
ดังนั้นสิ่งที่เรามาคุยกันนะครับในทางคณะเองก็คือว่า เรื่องการเรียนการสอนเราต้องปรับ
อืม
ให้เท่าทัน
ครับ
นะครับยุคสมัยที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ครับอืม
และ เราต้องเป็นคนที่นะครับสามารถชี้นำ
อืม
ขับเคลื่อน
ครับ
ร่วมแก้ปัญหา
อืม
นะครับโดยเฉพาะปัญหาด้านกฎหมาย
ครับ
นโยบายต่างๆที่มันไปกระทบกับคนในชุมชนสังคม
ครับ ครับ
อันนี้คือจุดที่ผมคิดว่า เป็นเป้าหมาย
ครับ
และเราก็ไม่คิดต่อครับแล้วเราจะทำอะไร
ครับ ฮะ
ทำอย่างไร
อา
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่นะครับปรากฏออกมาในหลากหลายกิจกรรมนะครับ
ครับ ครับ มันมีข้อท้าทายอะไรไหมกับกฎหมายในยุคใหม่ๆโดยเฉพาะเรื่อง AI ที่มาช่วยเรา มากขึ้นนะครับแล้วมัน ในส่วนของการเรียนรู้การศึกษาเรื่องกฎหมายนะครับในอนาคต ของ นิติศาสตร์มหาลัยพะเยาเนี่ยตอนนี้ปรับยังไงครับกับเรื่อง AI กับเรื่องอะไรที่เข้ามาเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาในเชิงกฎหมายครับ
ต้องขอบคุณคำถามนี้มากเลยนะครับเพราะว่าเราก็เพิ่งผ่านช่วงของการปรับปรุงหลักสูตรไปนะครับเราคุยกันเรื่องนี้มากนะครับ
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
AI ก็คือนะครับส่วนหนึ่งนะครับของเทคโนโลยี
ครับ ครับ
และมันก้าวกระโดด
อืม
ก้าวหน้าอย่างรวดเร็วมากนะครับ
ครับครับ
AI หรือเทคโนโลยีนะครับต่างๆเนี่ย
ครับ
เราก็ยังมองว่ายังไงก็ไม่สามารถเอามาทดแทนคนนะครับ
อ่า
แต่มันจะเป็นเครื่องมือนะครับที่อาจจะมาแทนที่คน
ฮะ
ซึ่งไม่ได้รู้ AI
ครับ
ดังนั้นคนที่รู้ AI ย่อมได้เปรียบกว่านักกฎหมายก็เหมือนกัน
อาจารย์ ถ้าในอนาคตมันจะมีนักกฎหมายที่เป็น AI ที่จะมาคอยอย่างน้อยก็ตรวจสอบ ความถูกความผิดของมนุษย์ได้หรือไม่อย่างไรแล้วก็ตัวนี้มันมีผลไหมที่แบบ น่าตกใจไหมหรือว่าเป็นยังไงหรือว่ามันก็ยังอยู่ขึ้นกับ มนุษยชาติเราอยู่ครับ
ครับก็ ตัว AI เองเนี่ยเป็นเครื่องมือผมย้ำนะครับเป็นผู้ช่วย
ครับ ครับ
อาจจะเป็นคู่คิด
ครับครับ
แต่สุดท้ายแล้วมนุษย์ มีสิ่งหนึ่งที่ AI ไม่มี
ครับ
นั่นคือจิตวิญญาณ
อืม
ความเป็นนะครับมนุษย์ของเราเนี่ยจะมีเรื่องของการใช้ เหตุและผล
อืม
ไม่ใช่แค่เรื่องของการดูเอาข้อมูลมานะครับและเทียบเคียงข้อมูลเท่านั้น
ฮะ ครับ
แต่เป็นการนะครับพิจารณานะครับสภาวะต่างๆในขณะนั้นด้วย กฎหมายเนี่ยนะครับแม้จะมีการเขียนบทบัญญัติไว้แต่สถานการณ์นะครับ
อ่าครับ
ไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับการใช้การตีความนะครับและนะครับการใช้เหตุผลทางกฎหมาย
ครับ
ก็จะแตกต่างกันแต่จำเป็นครับที่นักกฎหมายเองต้องรู้ดังนั้นในตัวหลักสูตรเองเนี่ยและก็กระบวนการจัดการเรียนรู้ของเราเองเนี่ยก็ให้ความสำคัญเรื่องนี้
ครับ
นะครับที่นะครับต้องให้เป็นนักกฎหมายที่เท่าทัน
ครับ
นะครับกับเทคโนโลยีนะครับแล้วก็ตัว AI เองนะครับก็นะครับเป็นทั้งวิกฤต นะครับเป็นทั้งโอกาส
ครับ
นะครับที่เป็นวิกฤตคือวิกฤตของคนที่ไม่ได้สนใจ
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นโอกาสของคนที่สนใจ
ครับ
นักกฎหมายก็เช่นเดียวกันครับ
อืม
นะครับหลักสูตรการเรียนการสอนก็เหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วก็กฎหมายกับ AI
อืม
ก็มีหลายจุดนะครับที่ต้องปรับ
ครับ
และต้องเปลี่ยนนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของนะครับ
ครับ ครับ
ทรัพย์สินทางปัญญา
ครับ
ในเรื่องของการตรวจสอบแหล่งที่มาการอ้างอิง
ครับ
หรือมาตรฐานจริยธรรมการใช้ AI
ครับ
แล้วก็นะครับ ตัว AI ไปกระทบสิทธิ์ขั้นพื้นฐานของบุคคลอื่นไหม
ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เป็นส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในยุคสมัยใหม่ สตูดิโอเนี่ยครับผมคิดว่าหรือห้องถ่ายทอดเราเนี่ยมันเป็นการปรับตัวนะครับของนะครับทุกศาสตร์สาขาผมว่ามันมีก้าวกระโดดอย่างมากเลยนะตั้งแต่ตอนที่มีโควิดใช่ไหมครับ
ครับ อืม
มันก็เลยทำให้สิ่งที่เราสามารถใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันก้าวหน้าได้เร็วขึ้น
ครับ
และใช้มันเป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกในการพัฒนาการเรียนรู้
ครับ
และที่สำคัญครับ รายการต่างๆที่เราพยายามทำในหลากหลายรูปแบบนะครับเราเองก็ปรับตัวครับ
ครับ
นะครับเมื่อก่อนคนจะเรียนกฎหมายจะต้องไปที่ห้องสมุดประชาชนนะครับคอยฟังรายการวิทยุ
นะ <laughs> ครับ
หรือนะครับเมื่อมีนะครับโซเชียลมีเดียคนก็เริ่มเปิดดูนะครับโซเชียลมีเดียรูปแบบต่างๆเดี๋ยวนี้ก็มีเรื่องของการปิดกั้นต่างๆ
ครับ ครับ อืม
หลากหลายใช่ไหมครับดังนั้น
ใช่
เราก็ต้องทำหลากหลายมิติ
ครับ
แต่สิ่งที่เราจะ เขาเรียกว่ามองข้ามไม่ได้คือการเข้าไปสัมผัสกับชุมชนครับ
ครับ
อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ผมไม่อยากให้นะครับเราใช้เทคโนโลยีจนหลงลืมการเข้าไปสัมผัสนะครับกับคนที่อยู่ในชุมชน
ครับ
นะครับภาคประชาชนจริงๆเจ้าของปัญหาจริงๆ
อืม
ที่นี่เองก็ยังเน้นนะครับเรื่องการเรียนรู้กับ คนที่เป็นนะครับ ผู้ที่รับผลกระทบจริงๆดังนั้น
ครับ
หลายๆครั้งนะครับต้องขอบคุณพะเยาทีวีนะครับที่
อาๆ ครับ
เราได้ลงไปเรียนรู้ร่วมกันนะครับ
ๆครับ
เราเคยจัดรายการนะครับ
อืม
พะเยานะครับทีวีแล้วก็เรื่องตลาดแตกนะครับเข้าไปเจอคนที่อยู่ในตลาด
อืมครับ อืม
นะครับอันนี้สัมผัสแบบนี้มันก็ยังจำเป็นอยู่นะครับดังนั้น
ครับ ครับ
กลไกในการจัดการเรียนรู้ก็ดีแล้วก็การเข้าไปถึงชุมชนผมคิดว่าต้องทำควบคู่กันหลากหลายมิติครับ
ครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นทั้งแนวคิดแล้วก็ ทิศทางที่สถาบันวิชาการนักวิชาการหรือคนที่ต้องมาเรียนรู้เรื่องกฎหมายต้องปรับตัวกันอาจจะอีกยกหนึ่งเป็นยกใหญ่นะครับ แต่ในปัจจุบันนี้อาจารย์ก็ในคณะของเราอะนะครับนิติศาสตร์เนี่ยก็พยายามมีกิจกรรมต่างๆก็มีคนสนใจ ซึ่งเรื่องเล็กๆอย่างเรื่องวันละพีที่มีคนเด็กๆมา ร่วมแข่งขันกันเยอะแบบนี้เนี่ยอาจารย์คิดว่ามันจะเอาไปกระตุ้นให้เด็กได้มาสนใจกฎหมายตั้งแต่เริ่มต้น มากน้อยแค่ไหนและในอนาคตเด็กๆพวกนี้ก็จะเห็นความสำคัญของกฎหมายซึ่งอาจจะไปประกอบกับ วิชาชีพของตัวเองที่จะเรียนไปในอนาคตอาจารย์ ปิดท้ายตรงนี้หน่อยว่าเด็กๆต้องเริ่ม เรียนรู้อื่นๆที่เขาสนใจแล้วก็ประกอบกับกฎหมายในฐานะที่กฎหมายอาจจะต้องใช้ในการประกอบอาชีพของเขาด้วยอาจารย์ มีมุมมองเรื่องนี้ยังไงหรือว่า อยากจะแนะนำเด็กๆยังไงครับ
ครับก็กิจกรรมต่างๆที่ทางคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาพยายามจัดนะครับ
ครับ
เรามองถึงเรื่องของ นะครับการสร้างนะครับ ทัศนคติ
อืม
นะครับที่ถูกต้องกับกฎหมาย
ครับ
นะครับ เราพยายามปลูกฝังสิ่งที่นะครับอาจจะดูเป็นนามธรรมมาก
อืม
เป็นความท้าทายอย่างมาก
ครับ
นะครับ พี่ชวัฒน์เดินขึ้นมาที่คณะเนี่ยจะเห็นคำว่า rule of law
ครับครับใช่
นะครับหรือแปลเป็นไทยว่าหลักนิติธรรม
อา ครับ
มันเป็นคำที่สวยงามมากนะครับ
ครับครับ
แต่ว่ามันคืออะไร
อืม
นะครับก็ยังอยากจะเน้นย้ำนะครับว่า
ฮะ
มันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับแล้วก็เป็นเป้าหมายปลายทางของเราที่เราอยากจะนะครับให้สถาบันการศึกษาแห่งนี้
ครับ
นะครับเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะหล่อหลอมนะครับ
อืม
แล้วการหล่อหลอมเนี่ยคงต้องเริ่มต้นตั้งแต่นะครับ
อืม
เด็กๆผมไม่อยากให้เด็กๆเนี่ยมองการแข่งขันนะครับ
ครับครับ
มองการเรียนการสอนนะครับแล้วก็เวทีทักษะทางวิชาการเนี่ยเป็นเรื่องของรางวัล
ครับ
หรือการแพ้ชนะ แต่มันคือพื้นที่แห่งการเรียนรู้
ครับ
นะครับดังนั้นเป้าหมายในการจัดกิจกรรมวันรพีซึ่งเราก็ต้องนะครับเราภูมิใจมากครับเพราะว่า
อืมฮะ
เป็นเวทีการแข่งขันที่เปิดโอกาสให้กับโรงเรียนคุณครูนะครับพานักเรียนเข้ามาแข่งขันนะครับซึ่งถ้านับทั้งประเทศเนี่ยผมก็เชื่อว่านะครับหลายๆสถาบันก็พยายามจัดนะครับแต่ด้วยนะครับนโยบายแล้วก็การสนับสนุนอย่างดียิ่งจากผู้บริหารมหาวิทยาลัยเนี่ยครับเราเป็นเวทีที่มีนะครับโรงเรียนต่างๆเข้าร่วมเนี่ยจำนวนมากทีเดียวนะครับเกือบ200โรงเรียน
ครับครับ ครับ
นะครับแล้วก็ มาจากหลากหลายสถาบันแล้วที่เราดีใจคือโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเล็กๆไม่ค่อยมีโอกาสนะครับที่จะไปนะครับส่งเด็กๆไปแข่งที่ไหนก็มาแข่งกับเราได้
ฮะ ฮะ ครับครับ
นะครับเป็นพื้นที่แห่งการเรียนรู้อันนี้คือจุดเริ่มต้นก่อนนะครับ
ครับ ครับ
คราวนี้ ถ้าอยากจะฝากอะไรไว้เนี่ยอย่างที่ผม เรียนแต่ต้นนะครับว่า
อืม
กฎหมาย มันถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อเป็นกติการ่วมกันของสังคม
ครับครับ
นะครับตัวกฎหมายเองนะครับ ไม่ใช่ ของที่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ
ครับครับ
ยุคสมัยเปลี่ยน
มันถูกเขียนขึ้นมันก็ถูกลบและปรับหรือว่าเขียนขึ้นใหม่ได้
มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ มันคือพลวัตของสังคมครับ
ครับอืม
มันเป็นสิ่งที่นะครับต้องเปลี่ยนแปลงนะครับและก็ต้องเปลี่ยนให้ทันกับสังคมที่เปลี่ยนด้วย
อืม
นะครับดังนั้น คนที่นะครับคิดว่าเรียนกฎหมายแล้วอ่านกฎหมายฉบับนี้แล้วหยุดเรียนรู้
เออ
อันนั้นอันตรายมาก
ครับครับ
นะครับเพราะว่ากฎหมายมีการเปลี่ยนแปลงได้
ครับ
แล้วก็เราต้องเข้าใจนะครับที่มาที่ไปหรือเจตนารมณ์กฎหมายดังนั้น
ครับ ครับ
ทุกคนควรเรียนรู้กฎหมาย
ครับ
นะครับและก็อยากจะให้ทุกคนใช้กฎหมายบนพื้นฐานสิ่งที่ผมเน้นย้ำมากที่สุดก็คือ
ครับ
หลักนิติธรรม
ครับ
ตัวนะครับนักกฎหมายเอง
อืม
ยิ่งสำคัญครับ
ครับ
หลายคนคิดว่าตัวเองเป็นคนรู้กฎหมาย
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็ใช้กฎหมายเนี่ยนะครับในลักษณะที่นะครับไปกระทบสิทธิ์คนอื่น
ครับ
ดังนั้นจิตวิญญาณที่แท้จริงของนักกฎหมายคือการใช้กฎหมายบนพื้นฐานของความเป็นธรรม
ครับ
อันนี้ก็อยากจะฝากนะครับไม่ใช่แค่คนอื่นที่อยากมาเรียนกฎหมายตัวนักกฎหมายเองต่างหากครับ
และ อืม
ที่ต้องเรียนรู้ศาสตร์สาขาอื่นด้วย
อืม
ไม่ใช่แค่ฉันจะเรียนแต่กฎหมายแต่ไม่เข้าใจทักษะการทำงานกับชุมชน
ครับ ครับ
ไม่เข้าใจศาสตร์นะครับในศาสตร์สาขาอื่นๆ
อืม
เพราะในการอยู่ในสังคมนั้นเราไม่สามารถใช้ศาสตร์สาขาใดสาขาหนึ่ง
ครับ
ในการนะครับดูแลนะครับหรือแก้ไขปัญหาของทางสังคมนะครับทั้งหมดซึ่งผมอยากจะปิดท้ายอย่างนี้ครับว่า
ครับ ครับ ครับ
ภายใต้นะครับ ปณิธานของมหาวิทยาลัย
ครับ
ที่เรียกว่าปัญญาเพื่อความเข้มแข็งของชุมชน แล้วก็วิสัยทัศน์ของท่านผู้บริหารคือท่านอธิการบดีนะครับที่พูดถึงเรื่องของการนะครับ สร้างคน
ครับ
นะครับ เราเรียกว่าสร้างปัญญา
ครับ
นะครับเรามุ่งเน้นในเรื่องของนะครับนวัตกรรมนะครับเพื่อพัฒนาชุมชน
ครับ ครับ
นะครับมุ่งเน้นนะครับสู่นะครับความเป็นสากล
ครับ
นะครับที่สำคัญที่สุด ก็คือการนะครับสร้างความยั่งยืน
ครับ
นะครับ คณะนิติศาสตร์เองเนี่ยก็มุ่งเน้นนะครับในเรื่องของนะครับการนำเอาหลักกฎหมายเข้ามานะครับช่วยเหลือสังคม
ครับ
บนนะครับวิสัยทัศน์ที่เรียกว่านิติธรรมนำสังคมสันติสุข
ครับ
ก็เราแปลงออกมาเป็น4แนวทางครับแนวทางที่
ครับ
1คือการสร้างนักกฎหมายเพื่อชุมชน
ครับ ครับ
ซึ่งนักกฎหมายเพื่อชุมชน
ครับ
ต้องเข้าใจบริบทของชุมชนสังคมยึดมั่นนะครับในหลักนิติธรรมนะครับมีองค์ความรู้ทางวิชาการและวิชาชีพของตัวเอง
ครับ ครับ
อันนี้คือสำคัญเลย
ครับ
ส่วนอันที่2เนี่ยเรามีนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนที่เรียกว่าการจัดการศึกษากฎหมายเชิงคลินิก
ครับครับ
ก็คือเด็กๆนะครับไม่ได้เรียนแค่ในห้อง
ค่ะ
เด็กๆต้องมาทำกิจกรรมกับชุมชน
ฮะ ฮะ
เรียนรู้กับเจ้าของปัญหาจริงๆ
ได้ทดสอบได้ปฏิบัติการ
เราถึงเรียกว่า คลินิกกฎหมาย
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับ
ครับ
ส่วนอันที่3เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการนะครับมีกลไก
ครับ
ในการนะครับส่งเสริมกระบวนการยุติธรรมทางเลือก
ครับ
เรากล้าบอกได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรก
อืม
และณปัจจุบันเป็นแห่งเดียว
อืม
ที่ในหลักสูตรกำหนดรายวิชากระบวนการยุติธรรมทางเลือกให้เป็นวิชาบังคับ
ครับ
นั่นหมายความว่า บัณฑิตที่จบจากนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาทุกคนจะต้องมีทักษะพื้นฐานในเรื่องของการจัดการข้อพิพาททางเลือก
ครับ ครับ
ไม่ใช่ยุแต่ไปฟ้องศาล
ไม่ใช่แต่ใช้ตัวบทกฎหมาย
ครับคือกฎหมายปัจจุบันเปลี่ยนเยอะนะครับ
ครับ
เป็นกลไกการพูดคุยเจรจาไกล่เกลี่ย
อืม ครับ ครับ
ประนีประนอม
ครับ
แล้วก็มีสภาพบังคับทางกฎหมาย
ครับ
ไม่ใช่ทุกเรื่องต้องเอาไปฟ้องศาล
ฮะ
เท่านั้น
ครับ
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่นะครับนักกฎหมายยุคใหม่ต้องเรียนรู้กลไกการจัดการข้อพิพาททางเลือก
ฮะ
นะครับอันนี้คือจุดที่เรากล้าบอกได้แบบ
คือมันมีทางที่จะเป็นทางออกทางที่จะ อยู่ร่วมกัน
ถูกต้องครับ
อย่างสันติสุขปลายทางก็คือความสันติสุข
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ ต้องขอบคุณเลยพี่ชวัฒน์ครับ
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าเป้าหมายสุดท้ายอันที่4ของเรา คือนะครับ
ฮะ
เราใช้คำว่านิติธรรมนำสังคมสันติสุข
ครับ
เป้าหมายทำทุกอย่างมาสร้างคนสร้างนักกฎหมายมีนวัตกรรมการเรียนรู้
ครับ อืม
มีกลไกส่งเสริมกระบวนการยุติธรรมทางเลือก
ครับ
ก็หวังว่าเป้าหมายปลายทางสุดท้ายนะครับนิติศาสตร์ นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งในการนำพาสังคมให้สันติสุข
ครับ
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่นะครับผมเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นสถาบันการศึกษาที่ไหน
ครับ
นะครับก็ควรมีเป้าหมายแบบเดียวกัน
ครับ
แล้วก็นะครับคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่า การจัดการเรียนการสอนกฎหมายจะไม่หยุดนิ่งแบบนี้
ครับ
นะครับเราจะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับบนพื้นฐานนะครับแนวคิดนะครับแล้วก็กลไกการขับเคลื่อนที่เป็นรูปธรรมนะครับอย่างต่อเนื่องครับผม
ครับ ครับผมขอสรุปปิดท้าย จากคณบดีเลยว่า ถ้า อยากมีความสุขมาเรียนที่คณะนิติศาสตร์มหาลัยพะเยานะครับเรียนด้านกฎหมายนะครับอย่าง มีเหตุมีผลที่จะนำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขเชิญมาที่นี่นะครับไม่ผิดหวังแน่นอน